โอเค อืม สักครู่นะครับ โอเค พร้อมหรือยังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เคยมาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ ครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะบอกไว้ให้คนไข้รู้ก่อนนะครับผมที่นี่เป็นคลินิกรักษาอาการตอบสนองทาง ASMR นะครับ ทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหู แม้กระทั่งการได้ยินในสิ่งอื่นนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับ ช่องหูต่างๆมาที่นี่หมดนะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาทาง ASMR นะครับ นะครับผม โอเค นะครับ สักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้มีอะไรหมอช่วยครับ อือฮึ อืมอืม ขอดูก่อนนะครับ อืม หมอพอจะรู้แล้วนะครับปัญหาคืออะไรนะครับผม ขอสรุปก่อนนะครับผม โอเค ปัญหาตอนนี้น่าจะ เป็นปัญหาเกี่ยวกับช่องหูนะครับผม ตอนนี้คนไข้ไม่ได้ยินนะครับ หรือว่าได้ยินน้อยเสียงเบานะครับ ในการฟัง หรือได้ยินต่างๆ ก็ ไม่น่าที่จะ ช่วยเหลือยากอะไรนะครับผมหมอก็เจอเคสแบบนี้มาหลายเคสแล้วนะครับ ซึ่ง ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับ ช่องหูนะครับ ก็อาจจะเป็นขี้หูนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวหมอจะมีคำถามนะครับแล้วก็เดี๋ยวคนไข้จะต้องตอบหมอนะว่า คนไข้ไปทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็จะได้รู้กันว่าหมอควรที่จะรักษายังไงให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็จะต้องตรวจก่อนนะครับว่า ไม่ได้ยินยังไงนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการ ดูแลสุขภาพช่องหูให้นะครับผมเพราะว่าผม ค่อนข้างที่จะรู้แล้วว่าคนไข้เนี่ยเป็นอะไรนะครับ นะครับผมเมื่อเราทราบปัญหาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะทำการรักษากันนะครับ รักษาอาการให้หายนะครับผมแล้วก็ ในครั้งถัดๆไปถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอีกก็สามารถมาหาหมอได้นะครับผม โอเคนะครับ ปัญหาการได้ยิน ยังไงดี เดี๋ยวหมอจะพ่นสเปรย์นะครับ แล้วให้คนไข้ตอบนะครับผมว่า หมอได้สเปรย์ ไปทั้งหมดกี่ครั้ง นะครับ แบบนี้นะสมมตินะ ไม่ใช่ ต้องแบบนี้สิ กี่ครั้งครับ อือฮึสองครั้งถูกต้องครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค หลับตาลงนะครับผม เริ่มเลยนะครับ อือฮึถูกต้องครับสองครั้ง เอ๊ะ ได้ยินข้างไหนบ้างครับ ขวาหนึ่ง ซ้ายหนึ่งนะครับโอเค ซ้ายสองขวาสองนะครับผม โอเค นะครับ โดยรวมแล้วไม่มีปัญหาอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ก็ อาจจะเป็น ได้ยินไม่ชัดเฉยๆนะครับ ถ้าที่ดูก็คือตอบช้านะ อืม ตอบช้า โดยรวมแล้วน่าจะได้ยินช้า ได้ยินไม่ไม่ดังใช่ไหมอืมหมอคิดว่างั้นแหละนะครับ อืม งั้นหมอขอถามหน่อยนะครับผมว่า ก่อนจะมาหาหมอเนี่ย ก่อนหน้านี้เคย เอ่อ เคยแคะหูเองหรือเปล่านะครับ หรือว่าให้ใครแคะให้ บ่อยไหมครับ บ่อย ใช้คัตตอนบัดใช่ไหมครับ เจ้าเนี่ย ก็หมออยากจะแนะนำนะครับว่ามันไม่ควรที่จะใช้เองนะครับ หรือว่าให้ใครทำให้นะครับ เพราะว่า จริงๆจุดประสงค์หลักๆแล้วมันมีไว้เช็ดแค่ภายนอกนะครับ ภายในก็ไม่สามารถเช็ดได้ เพราะว่าหูเราเนี่ย มัน มี ขี้หูนะครับ ก็อาจจะทำให้ดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปตันทำให้เราไม่ได้ได้ยินนะ โอเคนะครับ ก็โดยรวมแล้ว อ๋อ มีอีกข้อหนึ่งนะครับว่าคนไข้เคยฟัง เสียงหูฟังดังไปไหม หรือว่าปรับจนสุดเลย ฟังทั้งคืน เคยอยู่นะครับ เสียงที่ดีนะครับ ผมไม่ไม่ควร ไม่ควรที่จะเกิน แปดสิบ เดซิเบลนะครับ จะทำลายประสาทหูนะ แล้วจะทำให้ เกิดอาการหูอื้อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้ยินหรือได้ฟังบ่อยๆเนี่ย อาจจะทำให้ หูดับได้นะ หรือว่าแก้วหูแตกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงที่ มนุษย์ส่วนใหญ่แล้วได้ยินสูงสุดก็จะที่ แปดสิบ เดซิเบลนะครับ ไม่ควรเกินมากกว่านี้ แปดสิบ นี่หมอว่าหมอก็ปวดหูแล้วนะ โอเคนะครับ แต่ว่าทางการแพทย์เรา ที่คลินิกเราสามารถใช้ได้นะครับ Q-tips หรือว่า cotton bud นะครับ ที่ปั่นหูนั่นเอง ต่อไปหมอจะทำความสะอาดให้นะครับผม ก็อย่าเอาไปทำตามที่บ้านนะครับ ทำได้แค่ที่นี่นะ หมอใช้เป็นนะครับ โอเค ใส่แมสก่อนนะครับ เดี๋ยวหมอจะเริ่มทำความสะอาดจากด้านขวาก่อนนะครับ จะทำความสะอาดนี่คือ เป็นรอบนอกนะครับ ไม่ใช่ด้านใน เป็นรอบใบหู โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ เยอะมากเลย โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่แบบ ผมจะเปลี่ยนอันใหม่ รอบนี้เราจะทำความสะอาด ช่อง ข้างในหูเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้หมอว่า น่าจะได้ยินเพิ่มแล้วนะ ลองทดสอบดูนะครับ ชัดขึ้นไหม เรามาทดสอบกันนะครับ ตอนแรกหมอต้องพูดดังๆ ตอนนี้หมอพูดไกลๆ ไกลๆ ก็ได้ยินแล้ว นะครับ ได้ยินเยอะไหม โอเค อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ทดสอบ โอเค ต่อไป เดี๋ยวหมอขอสรุปก่อนนะครับว่าคนไข้ ได้ยินเสียงชัดดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวหมอจะถามเลขนะ แล้วก็ให้พูดตามหมอ ขอให้หลับตานะครับ หลับตาลง หลับตา หลับตา หลับตาลงนะครับ เดี๋ยวหมอจะพูดเลขแล้วให้คนไข้ พูดตามหมอนะครับ เดี๋ยวหมอจะบอกว่าถูกหรือไม่นะครับ ห้าสิบเอ็ด ถูกต้องครับ หกสิบสอง ถูกต้องนะครับ หกสิบสอง สามสิบเจ็ด ถูกต้องครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดครับ ถูกต้อง โดยรวมแล้วคนไข้ดีขึ้นเยอะนะครับ ในเดือนถัดไปหมอจะนัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวหลังจากที่เสร็จตรงนี้ไป เดี๋ยวจะมีพยาบาลอยู่ข้างนอกนะครับก็ รับ ใบสั่งยานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังมีความอักเสบอยู่เล็กน้อยก็จะต้องใช้ยานะครับ ยาแก้อักเสบถูกต้องครับผม แล้วก็ยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ก็ก็จะเป็นยาตัวเดียวกันนะครับ ใช่ใช่ครับใช่ โอเคครับ ก็ยังไงแล้วทุกอย่างโอเคขึ้น แล้วก็เจอกันเดือนหน้านะครับผม ฝากคลินิกของเราด้วยนะครับ เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ อือฮึขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับครับ โอเคครับ เชิญด้านนอกเลยครับผม